ารถไปช่วยอะไรเขาได้แล้วล่ะนะคะ เพราะว่าคนเราอ่ะมันต้อง ก่อนที่จะไปให้คนอื่นเข้ามาช่วยเราต้องช่วยตัวเองก่อนนะคะ เราช่วยตัวเองได้ระดับหนึ่ง คนอื่นเขาถึงจะได้เห็น เราถึงจะสามารถมีศักยภาพพอที่จะคนอื่นเขาจะเข้ามาช่วยเรา บางครั้งเราคิดไม่เหมือนใคร เราทำไม่เหมือนใคร มันอาจจะเป็น ทางออกของคุณที่ที่ดีก็ได้นะ บางทีการแก้ปัญหาแบบ แบบเดิมๆเราอาจจะแก้มันไม่ได้ก็ได้นะคะ คุณลองลองแก้ปัญหาแบบมุมใหม่นะ คือไม่ได้ก็ลองคิดง่ายๆไม่ต้องซับซ้อน คือไม่ได้ก็ คือไปต่อไม่ได้ก็แค่ถอย เอ่อเขาไม่ได้รักเราก็แค่จบ เข้าใจว่าพูดง่ายแต่ความรู้สึกมันไปยาก ใช่นะคะ แล้วโค้ชก็ก็ยอมรับว่ามันจริง ความรู้สึกมันไปยาก แต่เราต้องใช้เวลาทุกคนต้องเยียวยาตัวเอง ทุกคนต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกตัวเองทั้งนั้น แต่ใครที่ใช้ ใช้เราเป็นเครื่องมือในการเยียวยาเขา แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ เขาอาจจะตอนแรกเขาอาจจะมาคบคุณเพราะว่าอยากให้คุณไปเยียวยาเขา แต่สุดท้ายแล้วเขาได้ค้นพบตัวเองว่ามันใครก็ตามไม่ว่าคุณหรือว่าใครก็ไม่สามารถเยียวยาเขาได้ เพราะว่าเขาไม่ยอมออกมาจากที่ของเขาเอง เพราะฉะนั้นเราช่วยอะไรเขาไม่ได้ต่อไปคุณต้องปล่อยนะคะ คุณต้องยอมเจ็บเอง ยอมเจ็บสักนิดนึงปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ให้เขาได้ไปเรียนรู้ การเยียวยาตัวเอง ให้เขาได้เรียนรู้ว่าการที่เอาเข็มเล่มเดิมไปแทงที่เดิมเป็นบาดแผลเขาซ้ำๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาต้องเรียนรู้นะคะ เราไปช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ของคนที่ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ เป็น relationship อีกแบบหนึ่ง ในรูปแบบที่ ปัจจุบันเป็นกันเยอะนะคะ โดยที่เราต้องใช้ Six Sense นะคะ เราต้องใช้สมองเยอะในการดีลกับคนแบบนี้ เพื่อจะจับให้ได้ว่าเขาเนี่ยยังยังไม่ลืมใช่ไหม ถ้าเขายังไม่ลืมคุณก็ควรจะลืมเขานะคะ มันเป็นได้แค่นี้เองนะคะ มุมมองความรักจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนหรอก แต่บางครั้งคนที่มันอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยมันทำให้มันทำให้เรื่องราวมันซับซ้อนไปใหญ่ จริงๆแล้วมันก็มีแค่ เอ้ย เขาเขาจะเก็ตกับสิ่งที่เราบอกไหม แล้วเขาจะทำความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยให้มันไปอยู่ในรูปแบบไหน แต่ถ้าเขา ไม่เคยคิดที่จะทำความสัมพันธ์ของเรา ให้มันให้มันเป็น ให้มันเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีได้ เขาก็ไม่ควรค่าที่จะอยู่ในชีวิตคุณ นะคะ แค่นั้นเองนะ เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เราไม่ต้องไปคิดเผื่อเขา เราไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยถ้าเราไปแล้วเขาจะเป็นไง ให้มันตายอยู่ตรงนั้นแหละค่ะนะคะ มันคงไม่ตายหรอก มันลืมแฟนเก่าไม่ได้ มันก็ไปหา คนอื่นมาเยียวยา ถัดจากคุณไปเนี่ยมันก็ไปหาคนอื่นมาเยียวยามัน แต่มันจะเป็น คือเขาก็จะเป็นคนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีความรัก เขาก็จะกลายเป็นคนเย็นชา เป็นคนที่เริ่มต้นใหม่อะไรกับใครไม่ได้หรอกนะคะ หลังจากคุณไปแล้วเนี่ยก็ไม่ไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครได้ เพราะตัวเขาเป็นคนที่ถือเข็ม เล่มนั้นไว้ตลอดเวลา เขาไม่ยอมที่จะออกมานะ จากพื้นที่ในหัวใจที่เจ็บช้ำของเขาไม่ไม่สามารถที่จะมีหัวใจดวงใหม่ได้ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิดได้ ยังผูกพันผูกติดยึดติดพันธนาการกับคนนั้นอยู่ ก็ต้องให้เขากลับไปอยู่ในที่ของเขา เราไม่สามารถจะดึง คนบางคือคนบางคนนะมันตกหลุมพรางลงไปแล้ว มันดึงขึ้นยาก บางคนก็อยากจะขึ้นมา แล้วก็รอใครไปช่วย บางคนก็มีคนไปช่วยแล้ว แต่ก็ยังตัดสินใจที่จะกระโดดลงไปในหลุมนั้นอีก เราก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้นะคะ นอกจากเขาจะต้องช่วยตัวเอง นะ บ๊ายบายค่ะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ในหน้าแบบ เออ โสมใช่ไหมคะ โสม ส้มโสม บ๊ายบายค่ะ